เปิดตู้เย็น
ออกมา
จงผิวปากทำงาน
มันคืออะไรอ่ะ
ปิ๊บปี้
ไอ้นี่ไงสโนไวท์ปะที่เป็นเวอร์ชันภาคไทย จงผิวปากทำงานโอ้ยอย่าเพิ่งไปรอพี่ก่อน
พี่ไปเถอะ
กูโยนทิ้งเลยพี่โยนของทิ้ง
อืม
มันเปิดประตูมา
ไม่คือจังหวะนั้นนะพี่พี่ต้องเลือกระหว่างกับ
ชอบอ่ะ
มันคงไม่ detect เสียงหรอก มันมีหูไหมอะมันไม่มีหูหรอกใช่ไหมมันมีนี่หว่าบางตัวมันก็
มันดีเห็นไหมหรอ
detect พี่ แต่ตัวนี้มัน
มันโง่
มันหูตึงอะแก่แล้วหูตึง
จงผิว
โอเค
อุ้ย
รอต้น
อืมสู้ค่ะนะทุกคน
อ้าเหี้ย
เอ้ย
โดนคนละทีสองที
ชอบแบบชอบความแบบอีเหี้ยออกมาแบบเออจริงว่า
อ้ายมึงจะเลิกได้ยังเนี่ยหมุนหามุมด้วยมึง
มันเล่นแบบ
ไอ้ตุน
อืมเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะ
หนังผีพี่หนังผี
เลยอะ
ตุนอย่า
บ้านผีสิง
อย่าดิเด็กโต๊ะก็มีแค่นี้
มันมีคอร์ดเดียวแล้วกันอะ
มันดูแปลกๆไง
พี่ช่วยกดนะ
ถ้าถ้าทุกคนตุยก็คือไม่แปลกใจ
โอ้ยเหี้ย
ว้าย
อย่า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 
รถรถจะผ่าน
นี่เป็นนะเพราะว่าเล่นกีตาร์มามันก็เลยเรียกมันมาด้วยอืมไม่เป็นไรนะมันก็ขออนุญาต
รถพังได้ด้วยเหรอ ไปที่อื่นอย่าไปอยู่กับพี่ มันหมุนหามุมอยู่อะเฮ้ยมันมาแล้วตุนถอนงอกแม่งเลยถอนงอกกัดโดนได้ยังไง พี่ไม่ชอบเลยทางเดินมันยาว
สวัสดีครับลุง
ต้นโต๊ะมันแคบนะมันโดนกัดได้นะ ทำไมอะ
เขาผูกสงสารเอิญแบบจับใจจริงอะ
เขายัง
ยังเดี๋ยวเขาช่วยอ่ะ โอเค
ได้แล้วไปแล้ว
นี่ไงเอาเอาเอาเป็ดไปขายด้วย
อุ้ยเป็ด
ต้องอุ้มอุ้มต้องอุ้มเป็ดใส่รถอ่ะต้องอุ้มเป็ดใส่รถไปขาย
ได้ ตุ่นอุ้มสีเด็กอุ้มหน่อย เออเออ
โดนแล้ว
Oh no
โดนแล้ว
Oh no
โดน
คุณรีบวิ่งไป
Oh no
ลาก่อย
เกมเกมเด็กวัย
ไม่รอดแล้ว
รอแล้วรอแล้ว
เด็กวัยโดนกันหมด
น้อง
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วขอแค่อย่าไปจับมันก็พอ
เลย
เปลี่ยนแกล้งเด็กใหม่
วิธีสอนเด็กวัย
เชื่อใจใครไม่ได้เลย
เปลี่ยนแกล้งเด็กใหม่ โอ้ย
เอ้ย
Can't trust nobody อะไรอ่ะ
ยี่หายแล้ว
มันเลือกกูเหรอเนี่ย
อ้า
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า
แป๊ม แล้วดูแป๊มดิ
แอบอย่างไว้ทุกคนตีกันเลยนะ เขาไม่ห้าม
ชอบพี่เนี่ย
มิวเซียมมีของบันเทิงอยู่มีวัตถุบันเทิง
เออทุกคนจะต้องชอบเขายังชอบเลย
นี่ไง
โอ้ยชอบมากเขาด้วย
เอ๊ะ
ทุกคนจับแล้ว
What the hell?
เฮ้ย
เออเออ
เออ
โย
มีสองอันเหรอ
จริงเหรอ เออ เฮ้ยลูกตาตุน
อุ้ย
ชิบหายละ ชิบหายแล้ว แป๊บนึง
น้องกู อย่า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 ไปตรงนั้นไม่มีลูกตา ไปไปไหนอะ
แปมน่าจะไม่รอดตามผมมาทีหลัง
มันยังรอดอยู่มันตามมัน
ยัง
ไม่น
เพิ่งไป
อ๋อเหร
ะ
ข้างหน้า
อรอดรอดรอดเหรอโอเคโอเค
ไม่ ไม่ไม่ไม่มันเดินไปมันเดินไประวัง
คุณรีบถอยมาคุณรีบถอยมา
เอ๊ะมันอยู่หน้าผมเนี่ย
ไปไปขวางไปขวางมือเนี่ยนะ
วันนี้เทควันนี้เทคเสียง
เดินไม่ได้มันติด
ใช่เหรอ ไม่มันไม่ได้ดีเด็ก
แปมฟูฟู
ไป
ไม่ได้เด็กเหรอ
อะไรถ้าแปมถ้าแปม
ไปแตะ
กดลิฟ
ตายเดี๋ยวเขาจะไปแย่งแย่ง
มันไอ้นี่เปล่า แตะตัวมันหรือเปล่า
ไม่ได้เตะ
แบบ
ไม่ได้แตะไม่มีใครแตะ
แต่แต่เมื่อกี้เหมือนมันเดินเหยียบไม่ไม่มันเดินชิดเราไงมันเดินเหยียบเราแล้วมัน
มันน่าจะดีเทคนะ อ๋อมันเดินชนเรามันก็เลยรู้สึก
ใช่ใช่ใช่
<laughs> หายแล้วพี่แม็ก
<laughs> ตอนเราอะ <laughs> เสียงน่าจะตัดแล้วแปมน่าจะรู้แหละ
มันมีตัวที่สองด้วยนะเนี่ย
แปมรู้ไหมว่าเราทุกคนเราทุกคนตายหมดแล้ว
ไปเห็นศพเลยกันเลย
เรายังไม่ได้บอกวิธีกลับบ้านแปมป่ะว่ามันดูในแผนที่ได้อะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ศพศพแล้ว
นี่ไงศพเขาไม่เห็นศพอ่ะ
<laughs> ตลกอ่ะตอนที่เราอ้าคือแบบสิ้นหวังมากเลยช็อตนั้นอะ
อ่ะเรียบร้อยตาย
เฮ้ยเอาชิบหายแล้ว
เรียบร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนไอ้แบบเมื่อกี้มันคืออะไรหรอ
มันมันคือ
เขา
ห้าม
ดวงตา
โดนดึง
มอง
มันต้อง
กล้องอ่ะ
ทุกคนแบบนึงขอเวลา
อ๋อเหรอ
สองวิ
อ๋อห้ามมอง คือเขาดึงหน้าจอลงไม่ทันใช่ไหม
ไม่ เราเราเราโดนบังคับมอ
มันต้องมา อันนี้ต้องสู้กันนะ
โอ้ my god จะบอกนะ
อ้า
Last loser standing
รอแค่คนเดียวนะ
King of Loser
อ่าแย่ละ
เอารถก่อนเลย
เอิญ เอิญอยู่ด้วย เอิญโอ้ยถูกด้วยแปม เอิญเล่นตามผมมากนะ
เดี๋ยว
ยา
เราคุยกันได้พี่
ยา อ้าว what the fuck where where is my อ้า
ไปแล้ว
เขาคล่องกันมาก
เอาว่าไปสิ
โอ้
คล่องมือกันมาก
ขอนะต้องเกิดนี้นะ
เออเชื่อดเร็วมากอ่ะ
อะไรเหรอ
เอิญเชือดเร็วมากอ่ะลงปุ๊บเชือดเรียงคนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่เอิญเก่งมาก
เขาเก็บคนลี่เก็บคนลี่แล้วตามด้วยแปมเลย
เป็นยังไงเอิญขออนุญาต
เตะ